อ้าว เฮียโดนขโมยเครื่องบิน
เออพี่ไอ
ไอ้กูกดแล้ว
ไอ้นั่นสงสาร
เฮ้ยเดี๋ยวแกล้งคนดีกว่าเฮ้ยมันคือคันนี้มันคือคันนี้ เดี๋ยวพี่กดระเบิดไปเดี๋ยวพี่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
แปะ
ขึ้นมาขึ้นมา โอเค เจอจะจบแล้วไอ้สัตว์แต่เพิ่งได้ขี่เครื่องบินเองอะ เดี๋ยวมึงจบไอ้เหี้ยขอขับก่อนเฮ้ยคนคนเห็นเปล่า โอ้โหจบเลย
เหี้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่กับ Battlefield มีใครบ้างก็เฮ้ยใครมาขึ้นฮอกูมา
ไอ้คนอยู่ข้างล่าง
ขึ้นไงวะ ขึ้นฮอไงวะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อได้ละ ปิงเท่าไหร่วะ
ควาย
ปิงร้อยหนึ่ง
ไอเด็กเหี้ยสมหน้าไอ้ควาย สัตว์ใช้อะไรยิงกูจะจ่อเลยเหี้ย
ตอนนี้เราอยู่กับ
กำลังโมโห
RebirthzTV นะครับบนฮอครับ
เฮ้ยเอสยกไปด้วยเอสบนออกจะปลุกกูทำไม
แป๊บหนึ่งไอ้เชี่ยเมาส์กูไอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์เมาส์ แป๊บ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูจะไปบนฮอกับเอสเสือกมาปลุกกูไอเวน
ไม่แป๊บนึงเมาส์เมาส์พี่มันนี่นี่แป๊บนึงเอาใหม่ เมาส์พี่แม่งหลอน กำลังตั้งค่าเมาส์อยู่แม่งเมาส์แม่งตก โอเคพร้อมละ ใครขับฮอมามีคนแย่งขับอ่ะเอ้ยมามาฮอมาแล้ว
เอสไปเลยเอสไปเลยกูไปด้วย
ไปไปแล้วไปแล้วมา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 
แป๊บนึงฮออยู่นี่ แล้วกูขึ้นทางนี้ก่อน มามาขึ้น
ไป
เฮ้ยมันขึ้นไม่
ไป
กูอยู่ด้านขวานะเพื่อน
ได้วะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้
เออ เอาเอา
ยังไม่ได้ขึ้นอีกคน
เฮ้ย
มันเต็มแล้วมันเต็มไอ้ขึ้นอีกขึ้นได้อีก
นึงเอส
ไป
เออ
ไอ้เหี้ยละ
เอา
เอาอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
แล้วมึงลงไปทำไมกดทีเดียวดิไอ้
เฮ้ยคนยิงไอ้เหี้ยลงลงลงไอ้สัตว์ ไอ้นั่นก่อนไอ้นี่ก่อนดิ
อ้าวอ้าวอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยปอนยิงอ่ะ ใครยิงวะ
ไอ้เหี้ยปอนโคตรลอกเลยเหี้ย
ไอ้ปอมเนี่ยยิงดิ
โอ๊ยโอ๊ยโดนเจ๊ยิง
แล้วฮอมันได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยมึงขึ้นดิแล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ
รถถังมาชนดิ
เอารถถังมาชนดิ เอารถถังมาชนดิ
เว้ยยิงยิงให้มันระเบิดแล้วให้มันเกิดใหม่ก็ได้นะ
เออเออเดี๋ยวยิงเอง
เฮ้ยขับรถถังชนหน่อยลองดู ยิงยิงให้มันกระเด้งเอ็กยิง ไอ้เหี้ยปอนเอาไว้ทำให้กูลอกกันสี่คนเลยนะเอาโอ้ยระเบิดเลยเหี้ย
ไอ้ปอมมึงแกยิงดิฮะ
เหี้ยตายเลยเพื่อนกู
ไม่ได้ต้องยิงกัน
เฮ้ยใครลงมาตายวะเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วฮอเมื่อไหร่เกิดวะเนี่ย
รอรอสักพักเดี๋ยวเกิด
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราจะไปรถถังสองคัน
เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นทางนี้ก่อน โอเคขึ้นขึ้นขึ้นให้หมดขึ้นให้หมด
ไป กูอยู่ขวามือไปเลย
ไอปอนอย่ายิงนะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ไอปอนขอร้องไอปอนขอเก็บแต้มก่อนทีเนี้ย
เยี่ยงด่าอยู่เลยไม่ใช่แง่หอก
เฮ้ยมึงขับเหี้ยอะไรของมึงวะเอส
ให้ขับไงไอสัตว์
มึงขับถอยหลังอย่างงี้กูเสียวอ่ะ
กูขับถอยหลังอะไรวะ
อ๋อกูหันผิดทางเองด้วยว่ะ
เฮ้ยมีคนไหนไหมบนเนี้ยบนเนี้ย
ไหนวะ
มีคนล็อกว่ะ
ลงลำต่ำลงลำต่ำกันน่ะเออเอ็นขับเลี้ยว
เฮ้ยรถถังอยู่ด้านหน้าเห็นเปล่าล่างข้างเนี้ยโอ้
โดด อ๋อ
ยิงดิยิงมันดิยิงดิขวาขวามือ
ขวาเหี้ยอะไรกูอยู่ซ้ายมึงหันซ้ายดิกูจะยิง
มึงเห็นรถถังไหมน่าเห็นเปล่าเนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ย
กูอยู่ทางซ้ายมึงหันซ้ายกูดิกูจะยิง
เอออ่ะอ่ะหันแล้วเนี่ย
เอาเห็นแล้วมากันเนี่ย มันยิงไม่ได้อ่ะ อุ้ย กูมาแล้วกูมาแล้วมาโอมาแล้วตัก
หลายคันเลยเฮีย
กูถล่มหนักเฮ้ยหันอีกหันอีก
เนี่ยมีมีอีกก็อยู่อีก
อุ้ยเอาเอาเหี้ยคันนี้เอาคันนี้ก่อนคันนี้จะพังแล้วเออ โอ้ยเหี้ยอย่างหนักเลยอ่ะ ใกล้พังแล้วอีกรอบนึง อุ้ยต่ำๆหน่อยมันมีรถอากาศยาน โอ้ยมันมีหลายคันมากเลยว่ะดูเลย เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าไปเสี่ยงมันมากนะเว้ยมันเอารถนั้นยิงมึงตายเลยนะเว้ย
เออขึ้นสูงๆอยู่เนี่ย โดนล็อกว่ะ ยิงดิยิงดิเห็นเปล่า โอ้
กูยิงอยู่ไอ้เหี้ยมันถึกชิบหายเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยกูขึ้นดอกจันตลอดเวลาเว้ยฟันขึ้น
เฮ้ยหอด้านหน้ายิงเรา
มันแบกหลังมึงละ อุ้ยกูได้โดดล่มแน่เลยว่ะดอกนี้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าเจ็ดลุมยิงมันอยู่ เอ้ยดอกนี้สวยดอกนี้สวยโอ้โหกูกำลังจะยิงเลยเพื่อนเออ
แตกยังอะ หอหอตามหลังหอตามหลังไอ้สัตว์
พอไหนไว้สัตว์หันหันให้กูไปสู้มันดิ
เนี่ยมึงยิงมันก่อนดิมึงยิงมันก่อนเลย
เฮ้ยใครกดซ่อมกดซ่อมตลอดเวลานะ
มึงยิงมันก่อนดิมึงยิงมันก่อนเลย
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
โดนล็อกว่ะ
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
ยิงมันดิ ไม่รู้เดี๋ยหันกูหันข้างหันข้างซ้ายตลอดเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวละ โอ้ย มันโคตรถึกเลยว่ะเหี้ย
เอารถเอาหอยิงรถถังยากนะ
พังแล้วพังแล้วพังยังยังไกลพังแล้วพัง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 เฮ้ยอย่าพังแล้วพัง พังไว้พังแล้วพังแล้ว เฮ้ยมีคนโดดลงมาตอน
ยิงมันเดยิงมันเดไอ้เหี้ย
โดดมาไหมจะโดดมาไหม
สวยสัตว์
จะโดดมาไหมตอน
อุ้ย
คันนึงเห็นป่ะอีกคันจะพังแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดูเว้ย
ทางไหน
คันนึงข้างหลัง
เดี๋ยวพวกมึงใจเย็นก่อนรอเลือดกูเต็มก่อน
ไหนนะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเราเนี่ย
รอเลือดกูเต็มก่อนไม่ได้วะ
ยิงมันดิยิงมันดิ
เฮ้ยรอกูเลือดกูเต็มก่อนกูจะตาย
เอาเหรอ <laughs> โอเคโอเค
หน้ามืดแล้วเนี่ยยิงอยู่เนี่ย มึงหันข้างขวาบ้างดิข้างขวาไม่มีปืนเหรอ เลือดเต็มแล้วเลือดเต็มแล้วไปเลย โหเอ็นไม่ขับโคตรเซียนเลยเหี้ย
ชนไอ้เหี้ยนี้ตกเขาดีไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เอออย่าอย่าแกล้งมัน
เฮ้ยเหี้ยอะไรยิงวะไอ้สัตว์อากาศยาน
เฮ้ยรถเฮ้ยรถถัง
อากาศยานแป๊บนึง
เฮ้ยมึงได้ยิงใครบ้างยังไง
ฮะ
ได้ยิงใครบ้างวะ
ตะไนสอยอยู่เนี่ยแม่งไม่ตายยิงซากให้เพื่อน
เอารถถังเนี่ยเห็นไหม ยิงมันยิงมันอู
ไหนวะ
สายมือสายมือเห็นเปล่า
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านไหนนะยิงอยู่อะ
ใครมาเอาเห็นละ โอ้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์อ่าโดนแล้วสวยเลยเพื่อนสวยสวย
เฮ้ยอากาศยานอากาศยานลงก่อนมึงเห็นไหมน่ะ
โอ้ยมันเกือบตายนั่นน่ะ อีกนิดเดียวแม่งดองแล้วว่ะกูบอกให้ได้
อากาศยาน
เฮ้ยกูได้แอสซิสต์แล้วว่ะสงสัยมันดองว่ะ
งั้นกูหลบอากาศยานอยู่ไอ้เหี้ย
เออเอ็นมึงขับโคตรเฟี้ยวเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไหนวะอากาศยาน
อยู่ได้ปีกว่าเลยขับเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนเราเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรตกวะอะไรยิงวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรช็อตวะ เฮ้ยอะไรช็อตวะอะไรช็อตวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอะไรช็อตเข้าสายตามึงลูก
ผมซ่อมอยู่
อ๋อมันซ่อม
อ๋อเห็นแม่กูคิดว่าสายฟ้ามา
แต่เราโดนอะไรยิงวะอู๋มึงช่วยหาดิ
อากาศยานไงแต๊ดแต๊ดแต๊ดเงี้ย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็อยู่ฐานมันดิก็ด่านเดิมไงจะไม่ได้ที่เราอย่าไปฝั่งมันนะ
อากาศยาน
น่ะรถจิ๊บรถจิ๊บดีกว่าไปเอารถจิ๊บดีกว่าไอ้สัส
เออไปขับรถจิ๊บเออนั่นแหละตัดวางไว้แล้วด้วย
ถ้าไม่โดนรถถังยิงตายก่อนนะนานเฮ้ยเอาฮอนี้ว่ะเอาฮอฮอ
รถจิ๊บ เออ
เหี้ยอะไรล็อกวะ
เย็ด
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนว่ะ
โอ้ โห เหี้ยขับอะไรของมึงวะ
มาเกิดจุดซีแล้วผมรออยู่
เวมาดีๆแบดลักเฉย
เอารถถังไปคนละคันไหม
เอ้ยกูรถถังสองคนสี่คนสองคันอ่ะกูโคตรเจ๋ง
ปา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 มา
เกิดจุดเอนะไอ้จุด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 
เออ จุดเกิดดิ
ฐานมาเลยอ่ะ
จุดเกิดฐานเราดิ
ไปเลยสัตว์ไอ้มากูไว้
ตกสกาเลต
ไอ้กูคนขับเองมึงมา
ไปไป
เดี๋ยวไม่ตายเลยตัวหลังไอ้บอลอยู่
ไอ้ถ้ากูตามเข้าไปเล่นตอนนี้ได้ปะวะไอ้
ออฟฟี่อะออฟฟี่เอาไงดีอะ
ตายอุ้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 ย
ไอ้มาไอ้
ตายตายอึ้งตาย
ออฟฟี่
ไอ้ไหนวะ
ยัง แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ตาย
เอา
ขโมยรถไอ้ไม่ได้
ฟี่อยู่ไหนวะ เดี๋ยว
เอา Rebirth ขึ้นมาเลยออฟฟี่เราไปกันนั่นแล้วกัน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปแปะอะไรนี่
เฮ้ยมึงแปะอะไรทำไมอ่ะมึงแปะทำไมอ่ะ กูไม่อยากอยู่แล้วกูเสียวไอ้สัตว์มันจะกดกูแน่เลย
บอลอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูว่ารถจิ๊บไปแล้วแปะระเบิดปะล่ะ
คันมาแล้วเนี่ย
ปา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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นหลายๆคน
เออรถจิ๊บแปะระเบิดกูละ
มาดิดูดีดูดีมามา
หารถจิ๊บหารถจิ๊บ
เฮ้ยไปกับออฟฟี่ด่ะแล้วไอเอสไปออฟฟี่กูไปกับนี่เองมึงจะกดระเบิดใส่กูทำไมเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกดระเบิดก่อนกูกดระเบิดก่อนให้มันหายไปก่อนมึงอยู่ข้างมึงอยู่ข้างในมึงขึ้นไปมันไม่ระเบิดมันไม่ขึ้นระเบิดมึงขึ้นไม่ดีมันไม่ระเบิดพวกเดียวกัน
ไหนวะพี่ไอ พี่ไออยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
นี่ไง
อยู่ซี
กดหลายๆทีดิเออ
ไปไป
เคซีนะจัดไปเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยอู
เฮ้ยกูขอ
แล้ว
อูมึงมาฮอนี้กูไหมล่ะ
เออไปดิไป
เชี่ยมีคนมีคนเอาไปแล้วอ่ะ
ไงรถถังนี่ไง
ช่างแม่ง
เฮ้ยยูเฮ้ยยู
ว่างรถถังว่าง
ปะปะปะอูปะ
ไปเอ็ดไป
มึงขับมึงขับ
เออกูขับอยู่ก็ลงดิ
กดเลขอะไรวะไปไปเลย
ลงเลยลงเลยกูขับเอง เฮ้ยนี่ไงรถจิ๊บมาแล้วเพื่อน
ปะปะปะเชี่ยมึงเอาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำทำสูตรให้ดีก่อน เออได้ได้
โดดไปไหนอ่ะโดดไปไหน
บอลอยู่ไหนวะ
สวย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 อย่างงี้สวยสัตว์
เดี๋ยวกูวางอีกแป๊บนึง
โอ้โหมึงจะกดแบบไอ้เหี้ยพอมึงโดดออกจากคันปุ๊บมึงกดดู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 แต่รถถังนี้นะ
เออไป
แต่มึงขับมึงต้องแว้นเต็มที่นะเว้ยมันถึงจะรอดอ่ะ
เออ เราต้องไปอ้อมทางนู้นอ่ะโอ้ อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดกดซีโฟกูหมดเลยกดผิดเดี๋ยว
คุย คุย
เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวซี
ไอ้เหี้ย
เนี่ยพี่
โฟกูหมดเลยสัตว์
พี่ไอ้ขโมยปืนผมมาใช้เว้ย
รถคว่ำเลยสัตว์
พี่ไอ้ขโมยปืนผมมาใช้เว้ยโคตรฮา
กูก็ว่าอยู่มันเป็นเหี้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยอ๋อซีโฟแม่งยี่สิบกว่าลูกไอ้เหี้ยไป
ไปทางนู้นดิไป
กูขับปะล่ะ
เออเดินไปเลย
เออแล้วพอพอพอกูโดดลงปุ๊บเอาเลยนะ
อุ้ยโดนยิงอุ้ยโดนยิง
กดเลขอะไรวะ
มึง mark
เจ็บ
กดเลขอะไรนั่งวะ
กดเลขเลข เอฟ สาม อ่ะ
เอฟ สาม
เอฟสาม
เออโอเค
หรือ เอฟ สองเนี่ยเออ พอเจอรถถังปุ๊บเดี๋ยวมึงโดดลงปุ๊บแล้วไอ้กดคลิกขวาหรือคลิกซ้ายวันที่กดระเบิดอ่ะ
คลิกคลิกซ้าย
เออกดคลิกซ้ายย้ำๆซ้ายย้ำย้ำเลยอ่ะ
ให้คลิกซ้ายระเบิด แล้วกูไม่ระเบิดตัวเองตายเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวรถถังอยู่ข้างหน้า ไม่มึงโดดลงก่อนดิพอถึงแล้ว
อ๋อ
ขับรถแต่มันเนี่ย
เออ
ไปถึงแล้วเนี่ย
รถถังข้างหน้าแล้วน่ะนั่นคือเป้าหมายกูนะเว้ยเป้าหมายกูอยู่หน้าแล้วอย่าพึ่งดิเหี้ย
ให้กูลงไหม ให้กูลงก่อนไหม ให้กูลงก่อนไหม
ไออยู่ไหนวะพี่ไอ้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาแล้ว
เอ้ย
โดดโดดโดด
เข้าออกกูตายเลย
เฮ้ยตายเว้ย เฮ้ยตายเว้ย
เหี้ยข้างรถ มึงไม่ทำเป็นโดดเลย
อุ้ยอุ้ย
คุยมึงขับเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูโดดกูโดดกูโดด กูโดดออกจากรถทันอยู่เหี้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาฮอไหมเอาฮอมึงเดี๋ยวกูส่งมึงลงแล้วกูไปรับเอาไหม
เออ
เอาฮอไหมมามา
เออไป
ไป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 
ไปขึ้นหรือว่ามึงจะวางระเบิดแล้วกูขี่ขับไปบนหัวมันน่ะ แล้วมึงก็กดอ่ะ
ไปดีไปดี
ไอ้เหี้ยมันก็ระเบิดจะเอางั้นเลยเหรอ
เอาไหมล่ะ
เออกูว่าเดี๋ยวกูติดก่อนกัน
ติดติดไว้ มึงลงไปมึงรอไกลๆนะแล้วแล้วมึงลงไปแล้วกูบอกให้มึงกดก็กดนะ
เออไปนั่งนั่งเดี๋ยวมึงดีขึ้นก่อนเออไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบจะสวยแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยพลาดไปหน่อยสัตว์
เอาเลย เอาเอามันไม่มีแต่เครื่องบินโหดๆอ่ะเหี้ยต้องไปทางอื่นอ่ะเว้ย ไปทางไหนเดีย
มึง live stream อยู่เนี่ย
ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อัดคลิป
ไอ้เหี้ยถ้า live stream มึงเหี้ยเมื่อกี้จะโคตรอายเขาเลยสัตว์สูตรเราโคตรสุดยอดเลยนะ
เฮ้ยนี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วรถถังเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยเห็นปะ พร้อมยังโอ้
หอมหอมกูติดกูติดไว้ไม่เยอะนะเว้ย
เออลงลงลงมึงลงไปลงไปรอกดรอกด โอ้กดโอ้กดกดกดดิ
กดยัง กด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 ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย
สกาเลตไปไหนสกาเลตกลับมา
อะไรวะไอ้สัตว์
กูระเบิดตาย
สี่ลูกไม่ตายได้ไงวะ
ไอปอนอยู่ไหนวะ
กูระเบิดตายเหี้ย กูว่าต้องเอารถจี๊ปอะอู่วะ
รถจิ๊บเกียวว่าจริงๆอ่ะ
เออ เอารถจี๊ปเอารถจี๊ป ไอ้มากับพี่ไปไอ้
นี่กูกำลังวิ่ง
ยังไม่ตายเลยพี่
เอาแสดงว่ากูตายคนเดียวเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยจังหวะมึงโดดกูเห็นไอ้มันก็โรยตัวกระมากูเลยอ่ะ
เห็นอูโดดกดโดดก่อนเลยอะ
ไอ้กระมูเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปอนไม่อยู่ไหนวะ
มาแล้ว
ไปเหี้ย
ไหนเป้าหมายกูวะ
ปากดีด้วยไอ้ปอนจะโดนกูสัตว์ แม่งเก่งนักไอ้เหี้ย
ผมทำแล้วพี่ผมแค่หัวร้อนเนี่ยผมทำอะไรวะ
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนติดระเบิดยังอ่ะ
กูติดแล้ว
เออกูมาแล้ว
เออแค่หัวร้อนเฉย
เป้าหมายเราอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอ๊ะ
ได้ยังได้ยัง
เฮ้ยเจอคนเห็นไหมเห็นคนไหม
เฮ้ยคนคนหน้า
โอ้โห
เฮ้ยกูลงข้ามมันไปนึง
เดี๋ยวกูเอาเครื่องบิน เฮ้ยเหี้ยกูเจอรถถังไอ้สัตว์ไปดิ ไปไป
เฮ้ยรถถอยมึงขี่ชนมาดิมึงขี่ชนมาเลยขี่ชนมาเลย
เอ้ย
ยังชนยัง
ไอ้ไม่ตาย อ๋อ
ไม่ตกเหรอ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
เออกูตายเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยตะกี้นึกว่าจังหวะโคตรสวยเลยด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันมันไม่โดนเหรอวะ
เออมันมันขี่ถอยหนีไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่
ก็ผมไงก็พี่จะฆ่าผมเอาเอี้ย
เอาเหรออ่ะแสดงว่ามันรู้เหี้ย
เออ รถถังที่พี่จะชนจุดซีใช่ไหมล่ะ
เออ
แต่ของผม
แต่มึงเจอกูปอนนะฮะ
อ่าพวกนี้เดี๋ยวฮออยู่ไม่ได้นะ
นี่ พี่ไม่ได้ขับฮอเว้ย
โอเคจะได้ยิงเต็มที่เดี๋ยวรอฮอเกิดกันเกิดแล้ว
นี่มึงโดนแน่เฮีย มา
พอใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ฮอ
พอก็พอเถอะ
รถถัง
โอ้ยจัดการได้
เฮ้ยเล่นออฟฟิศมันเล่นอย่างโหดเลยสัตว์
เดี๋ยวไอ้นี่โดนกูอากาศยาน
อากาศอากาศยาน
เฮ้ยลาเวตตี้มันเล่นไม่ค่อยโหดเลยวะ
แล้วเมื่อกี้ยังยี่โหดเลยโซโหดเลยพี่โหดเนี่ย
ลาเวต
ไอ้ข้าได้ด้วยเหี้ย
ใครขับฮอทับ
ฆ่าใครได้
กูกูขับฮอขับตามรถถังแล้วกูกดระเบิดไอ้เหี้ยตายสอง
รถถังวะนะ
ไอ้เหี้ยอย่างฮา เออ ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอา
โอ้มันอยู่ไหนวะ
กูวิ่งกูอยู่คนเดียวในเหี้ย เป็นผู้ชายดัดร้ายสัตว์
ผู้หญิงกับฮอเต็มเลยเหี้ยรถถังด้วย โอ้มึงเห็นเครื่องฮอรถถังอยู่ด้านซ้ายมือไหมนั่นน่ะด้านหน้ามึงอ่ะ
เห็นกูไม่รู้จะทำไงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูวิ่งไปแตะมันอ่ะ
นี่ไงมันอยู่หน้ากูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปแตะมัน
เยี่ยมไงดีวะ
กูจะวิ่งไปแตะมันเนี่ย
อุ้ยเชี่ยโดนทับไอ้สัตว์
เยี่ยมไปทำเหี้ยอะไรไอ้สกาเลต
เฮ้ย
โดดไปไหน
ยิงสายแม่งไอสัตว์หมดแม็ก ร้อยนัดคนเดียว ตรงนี้แม่งเยอะดีว่ะ
เออโดนยิงตายหายแล้ว
สัตว์มึงรู้ว่าเดี๋ยวกูบึ้มมันอ่ะ
เออ
ไอสัตว์แล้วกูโดนระเบิดตัวเองเหี้ย
เยอะศพกระเด็นเลย
มันอยู่ไหนวะ
กูบึ้มแม่งแล้วกูวิ่งหนีเหี้ยตกกูเลยเลยสัตว์
เออเออ
อย่าฆ่าผม
ไอ้เหี้ยอู
อุ้ยโอ้โห
ตายคู่เลย
เหี้ยมาทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ตายคู่เลยสัตว์
เชี่ย
ไม่เอาลูกซองยิงกู
เออโอ้โหดูดูโดนไก่ไก่ยิงเรา เฮ้ยรถจิ๊บดีกว่ารถจิ๊บ
ไก่เหี้ยโคตรเก่งสัตว์
ใช่เหรอ
เออ แม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยแม่งไก่แหละแต่แม่งโคตรเก่งเลย
ไก่ รถจิ๊บไหม
ตอนนึง เดี๋ยวกูวาง
เอาอีกเอาอีกเป็นตลก
เฮ้ยเราต้องทำให้เต็มสูบดีๆเว้ยเอสมึงอย่าลนด้วยเพื่อนค่อยๆเล่นใช่ปะ
โอเค เฮ้ยมึงมึงต้องเป็นคนใครขับอ่ะ
ไอ้ไอ้
เออไอ้ก็ได้ไอ้ความได้เสร็จอ่ะมึงขึ้น
โอเคไอ้ขับ กูกู
ติดเต็มรถเลยนะกูติดเต็มรถไปหมดเลยนะ ตัดมา
เอารถถังใช่ไหม
เสร็จเว้ยพอมึงขี่ไปชนรถถังปุ๊บใช่แล้วบอกกูบอกโดดโดดทุกคนแล้วปล่อยรถมันวิ่งเข้าไปชนรถถังแล้วกดคลิกซ้ายตุ้ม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 อย่างเงี้ย
เออ
เออโอเค
<laughs> แล้วแล้วถ้าไฟไม่ถึงตัว
ตามสูตรเว้ย
เราจะบีบแกทำไมเนี่ย
เฮ้ยต้องถึงดิ อย่าบีบเรียกคนดิอย่าอย่าพี่บอกให้ว่าตัวไอ้ไอ้ก็บอกให้ตัวไหนแล้วมึงมาแล้ววิ่งเข้าไปชนมันเลยนะ
เฮ้ยจะขี่ข้างถนนดิไอ้
ไอ้อย่าตายไอ้เข้าป่าดีกว่า
มึงดูรถถังโอ้โหยิงแล้วไอ้โอ้
แน่ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้แม่งพากูขี่โคตรแว้นเลย
ไอ้เหี้ย เห็นไหมเห็นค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 น
เดี๋ยวดิ เห็นแล้ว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 
ขี่ชนแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางระเบิดเดี๋ยวพี่วางระเบิด
เฮ้ยขี่ช้าไม่ดีเห็นคนแม่งก็ไม่ให้กูยิงเลยไปไปถอยไป
ขับรถถังรถถัง
หารถถังวนหารถถังนี่วนข้างในนี่หารถถัง
ไหนไหมข้างหน้าเรานู่นน่ะหน้านู่นน่ะมีคนมาใคร
นั่นไงมีรถถังคันหนึ่งแล้วนะขวามือที่มาไว้อะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงจะไปเห็นแล้วมึงจะไปไหนเฮ้ยเนี่ยคน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยชนชนลงลงกดระเบิดเลยเร็ว
โอ้
กูได้สี่คนกูฆ่าสี่
ไอ้เหี้ยกูตายเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยกูฆ่าสามกูฆ่าสาม
เหี้ยกูตายห่าเลยสัตว์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตูดผิดตูด ไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่ติดใหม่เมื่อกี้กูฆ่าได้สามคนเลยเว้ย
อืม
โอ้
กูจะทำไงเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
รถจี๊ปไปไหนวะ
จีรจียังไม่เกิดเลย
เฮ้ยตอนนั้นเล่นเมโทรด้วยอ่ะเหี้ย
อู่ห้องอู่เต็มป่ะ
ขึ้นออกขึ้นออก
ไม่เต็มหรอกมาเล่นเลย
กูตายห่าเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเอาไงแล้วเนี่ยกูขึ้นมาใครก็ไม่รู้เนี่ย
ตายห่าเลยเว้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยฮอลำเล็กฮอลำเล็กเห็นเปล่ายิงแม่งขวามือขวามืออู่อยู่ทางไหน
ไหน
เห็นไหม
กูไม่ใช่คนขับกูกูกูใช้ร้อยนัดของกูเอง
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ่าซ้ายโอเคซ้ายแล้วเนี่ยยิง ยิงยิงเอาแม่งล่วง
เอสเป็นคนขับเหรอ
เออ
แล้วโอ้โหยิงไม่โดนเลย
มึงคนขวาวะไอ้
เออล่วงล่วง
ซ้ายอยู่ทางซ้ายซ้ายหลัง
โอ้กด เอฟ สอง ดิ เอฟ สอง หรือ เอฟ สาม เอฟ สอง นั่นดิเออกดเอฟสอง
เอฟสองได้เว้ยเออเอฟสอง
เกียนบนเขาพี่รามด้วย
เฮ้ยเครื่องรถจิ๊บรถจิ๊บรถจิ๊บเห็นไหมด้านล่างรถจิ๊บอะเห็นไหมเห็นไหม
mark ดิ mark ใครเห็น
ไหนยังไม่เห็นเลย
mark นะใครเห็น mark นะเฮ้ยนี่ไงคนห้าหกคนนะมึงเห็นไหมอยู่กลางถนนน่ะมึงเห็นไหมคนกลางถนนห้าหกคนเห็นนะ
mark ไม่ได้ว่ะ ยิงมันยิงมัน
mark ไว้เพียบเลยนะกูอ่ะ อุ้ย
ซ่อมซ่อมซ่อมเร็วเนี่ยรถตรงนี้สองคน
เฮ้ยรถถังรถถังข้างหน้ารถถังข้างหน้า
โอ้โห
โอ้ยโดนยิง
เฮ้ยใครวะคนไทยเหี้ยกูเทพไอ้สัตว์ ใช่ปะกูเทพแน่นอนเนี่ย
ใช่ไม่ใช่
ใช่คนไทยก็
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กรุงเทพกูกูวันเอฟเอส
เอาเหรอ
ชื่อมันอ่ะอืม G G U แล้วก็วันเอฟเอส
กูไม่รู้ว่าแต่เฮียปอนชอบอยู่คนละฝั่งแล้วก็กวนตีนนี้ตลอดเวลา
พี่โอพี่โอดูดิผมย้ายได้ป่ะพี่โอดูดูดูคนดิ ถ้าผมย้ายผมย้ายได้ไหม
สกอร์ สกอร์กูโคตรน่าเกลียดเลยเฮีย
รถจี๊ปดีกว่าไม่เอารถจี๊ปเหรอ
รถที่ไม่มีอ่ะ
ย้ายไปแล้ว
รอ
เฮ้ยสกอร์มึงเป็นที่อะไรติดลบด้วยเอส
พี่ดูสกอร์ดิย้ายไม่ได้
สกอร์มึงติดลบแต่ไอ้
เฮ้ยวางวาง ซี โฟร์ ไว้ให้หมดวาง ซี โฟร์ ไว้ให้หมดเดี๋ยวไปเจอคนแล้วกระโดดลงเดี๋ยวพี่ขี่เครื่องบินชนมันแล้วก็กดซีโฟร์
เออกูวางด้วยสัตว์ไม่เย็ดกูวางด้วยอย่าเพิ่งเพิ่ง
ใครขับใครขับพี่ขับหรือว่าใครขับ
เพิ่ง
ไอ้ขับไม่เป็น
อย่าเพิ่งนะเว้ยอย่าเพิ่งนะเว้ย
มาพี่ขับเอง เออโหยถ้าโดนยิงนัด
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าขอขอขอวางแบ็ค
เร็วเร็วรีบเข้า
วางโอ้ยเยอะ
เร็วกูเห็นรถถังแล้ว
คือแล้วคือแล้วไปเลย
รถถังแล้วรถถังระเบิดอยู่ด้านหน้าเราอ่ะ
เฮ้ยลงแล้วบอกเลยลงแล้วบอกเลยนะ
เออโหแม่งระเบิดเลยรถถัง บินลงสูงไหมเอาลงสูงก่อนเอาลงสูงก่อนแล้วก็พุ่งทีเดียวเลยลงสูงก่อน
เนี่ยรถหอหอด้านขวาไปหอด้านขวาเร็ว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 หันขวานะเว้ยหันขวาให้กูนะหอด้านขวามันบุกมาเขต
ขอ ดูหนานู้น
เออเออ
เราแล้วนะ
เฮ้ยนี่เจอรถถังด้านล่างแล้วเอานะพร้อมพร้อมกระโดดนะ
ไปไปไปอย่ากูโดดลงเลย
กระโดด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 
โดดลงแล้ว กูกดมึงเอาเลยเข้าไปเลย
โดนแล้วไอ้เหี้ยโดนแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย เอามึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไอ้เอ็กซ์ทำเหี้ยอะไรของมึง
ขับไม่ถึงไอ้สัส ไปไม่ถึง
เอาฟี่วางระเบิดได้ยัง
ตายแล้วรถถังระเบิดแล้ว
อะไรผมไม่ได้วางระเบิด
รถถังระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยมีสูตรอีกแล้วอะไรวะ
เชี่ยมันมันกาดผิด
แบงค์รีแพร์ทู
กูคิดว่ามึงกูคิดว่ามึงจะพีชีพไปเหี้ยหล่อเลยด้วยถ้ามึงพีชีพอ่ะ
ใครตายเดี๋ยวกูปั๊ม
เอาเหรอ
ใครตายเดี๋ยวปั๊มให้ใครตายเดี๋ยวปั๊มให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงอุ้ย
เดี๋ยวเราฟังฟังก่อนพี่จะบอก พี่อาร์อยู่ในเซิร์ฟนี้นะ
โดนยิงโดนยิง
งั้นต่อเดี๋ยวต่อต่อไปเดี๋ยวกูพีชีพเองไอ้สัตว์
เออมึงขับรถชนแม่งเลยแล้วมึงได้ assist ด้วยเพื่อน
เออ
แต่ละคน
แล้วเสร็จ
ไอ้มึงอยู่ข้างไหนวะ
วิ่งกูหา
วิ่งวิ่งตามมานี่วิ่งตามมาวิ่งตามมาบุกบุกแม่ง
อยู่อายู
ไอ้เหี้ยนี่พวกเราต่อแถวกันมากี่คน
พี่โอพี่โอ
เออว่าไงครับ
โอ้ยยิงกูไอ้เหี้ย
เอออุ้ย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 
อยู่ข้างหน้ามีคนอยู่ข้างหน้า
คนคนอยู่ด้านนี้นี่ไงคนเนี้ย
ไอ้เหี้ยชุบกูไอ้สัตว์โอ้ยสวยโอ้ย
โอ้โหต้องไอ้เหี้ย
ชุบชุบชุบไอ้อูชุบไอ้อูไอ้อูตาย
เออชุบกูเลย
อูอยู่ไหนอูอยู่
เฮ้ย
อู
ไหนวะ
ชุบกูได้
ตายอยู่ไหน
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
เดี๋ยวพี่อาร์มพี่อาร์มอยู่ในเซิร์ฟนี้นะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้สัตว์มึงก็หาดิมันมีเครื่องหมายขึ้นอยู่อ่ะ
มันไม่ขึ้น
พี่อาร์มอยู่ในเซิร์ฟ
ไม่
ไม่ทัน
นี้ด้วย
มันตายอยู่ตรงนี้
แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอคน
อ้าว กูอยู่ข้างเดียวกับไอ้นี่หว่า
เจอคนแล้วเจอคนแล้ว
ก็มาดิมาอยู่สควอตเดียวกันโอ้
อุ้ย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 เย็ด
อย่างนี้ถ้าแม่งรอดกูไม่รู้จะว่า
มา
เฮ้ยคนอยู่นี้
ไงเฮ้ยมีคนนึง
เฮียไม่ตายว่ะ
แหละ ชุบพี่ดิชุบพี่ดิชุบชุบชุบกูหน่อยสัส
พี่เอาอะไรก็พูดดิวะ
โอ้เว้ย
เดี๋ยวดิใจเย็น
ชุบกูด้วยชุบกูด้วยกูก็ตายเหี้ย
เฮียเป็นในบ้านเต็มเลยไอ้สัส
กูในบ้านประมาณห้าคนไอ้สัตว์
อ๋อโอ้ยระเบิดโอ้ยเหี้ยบ้านถล่มไปสัตว์ตาย
บ้านทะลุ
โอ้กุ๊กกันป่ะ
กุบกันกุบกัน
ไอ้เหี้ยกูเจอบอมไม่ได้ยิงไอ้สัตว์หัวกู
เฮ้ยตามตามกูออฟฟี่มาตามกูออฟฟี่มา
ไหนวะ
เฮ้ยใครชุบกูอีกแล้ววะ โหยใครชุบกูเนี่ยหาบ้านระเบิดเลยโอ้ยเอ้ยมีคนยิงแล้ว
เฮ้ยใครยิงไว้สัตว์หลบดิเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงจะกูตรงนี้อะไรดูดิ
หนีหนีหนีดิสัตว์
ไอ้โค้ช
โอ้
เอ้ยตายเงา
ไอ้สัตว์กูไม่เกิดตรงนี้แล้วไอ้เหี้ย สัตว์แม่งฟังกู
กรุ๊ป
เฮ้ย
กรุ๊ปอันไหนวะ
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
โตยิงเลย
กรุ๊ปเต็มอ่ะ
ชุบพี่ดิ
เฮ้ยสร้างกลุ่มใหม่ดีวะวะหรือเตะใครออกดี
กูมันเต็มไม่ใช่หรอ
มันมัน
ใครอ่ะเพื่อน
มันมีสี่คนเนี่ย
เตะผมออกก็ได้เตะผมออกก่อนก็ได้
เราหมดอ่ะ
ไม่ใช่คารานี่ใครวะ
คาราจูกุ
คาราบู
ระบูกูเองสัตว์
เอาเหรอ
เชี่ยเฮ้ยรถจิ๊บมาแล้วรถจิ๊บมาแล้วรถจิ๊บรถจิ๊บ
เฮ้ยอย่าใจเย็น เออตามสูตรเอส
เกิดบ้านเกิดบ้าน
เฮ้ยอย่ามึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าแย่งกูนั่งข้างล่างนะเว้ย
เฮ้ยติดมึงต้องติดหลังๆมันดีกว่าติดหลังๆอ่ะติดข้างๆเดี๋ยวมึงโดนยิงไอ้เหี้ย
กูนั่งล่าง เอสมึงไปขี่ปืนนะเดี๋ยวกูนั่นมึงต้องไปข้างหน้าเยอะๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวโหดเอาพอแล้วเอา
เออ
ไปเดี๋ยวกูนั่งล่างขอนั่งล่างเอสเอสลงก่อนเอส
พอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบึ้งเดี๋ยวบึ้งไหมมึงลงไปดิ
กูจะกดระเบิดถูกกูจะกดระเบิดเออ
ไปไป
รถถังใช่ไหม
เออรถถัง
เฮียกดตัวซีขับไม่ถนัด
กวยกูฆ่าสามตายเก้าเหี้ยเอาลงคลิปนี่อายเลย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นรถถังแล้วเห็นรถถังแล้ว
เออเห็นรถถัง ออกทางขวาไปเลยออกทางขวาไปเลยเออเข้าเมืองไปอันตราย <laughs> ไปเลาะหาเข้าตูด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยตามรถจิ๊บไอ้นี่ไปตามรถจิ๊บไอ้นี่ไปข้างหน้าเราอะ เห็นป่าว
ไปไปไปพอมึงขี่ไปมึงนะกูบอกโดดลงคือโดดทั้งสามคนเลยนะให้ไอ้โดดทั้งสองคน
เออเออ
เฮ้ย
ไอ้เออไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ฟังนะโดดสองคนแล้วแล้วไอ้อ่ะ
ไอ้ไอ้เฮ้ยไอ้โอ้โหไอ้ไอ้หลบ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิลงแล้ว
คอน
ฟังนะ
ลงแล้ว
เราโดดทั้งสองคนนะเหลือแต่ไอ้ขี่เข้าไปพีชิตไอ้เข้าไปไอ้ไอ้เข้าไป
อ้ว
ไอ้ไปโอ้
ดับเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ขับไม่แบบไม่ professional อ่ะ
ไอ้กูไปคุยกับออฟฟี่ออฟฟี่ต้องถามไปว่า เดี๋ยวกูขับเองเฮีย
ไอ้สัตว์ไอ้ไม่ professional เลยอ่ะ
เมื่อกี้จะเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้
ไอ้แบบต้องกดแบบดิเยอะ
มาไหม อ่าอ่าอ่าเบียดขับ
ถอยไปเลยถอยไปเลย
เดี๋ยวย้ายก่อนเอ้ามันมันกดย้ายไม่ได้เหรอ
เอฟสาม เอฟ สาม เอฟ สอง โอ้มายังอ่ะ
ๆเอ้ยเอาพี่
ผมว่าดิโอ้โห
คนอยู่หน้าไปนั่นนี่ไปก่อนเลยกูอยู่กับเอาพี่
อ๋อโอ้ไป
อ่าไปนั่งข้างด้วย
ผมอยู่ข้างหน้าพี่อย่ายิงผมอย่ายิงผม
ขึ้นเข่าไหมไอ้
เฮ้ยรถถังด้านหน้าออฟฟี่ออฟฟี่รถถังอยู่หลังมึงกูจะกระสุนมึง
เจ็ดเคขึ้นเข้า
ออฟฟี่รถถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเป้าหมายก่อน
พี่มากันแล้วนะ
เฮ้ยเบรกไม่อยู่ไอ้สัตว์
ไว้ดิพี่
ลง
เดี๋ยว
เฮ้ยเราไปไหนเนี่ย
เราหาเป้าหมายก่อนแป๊บนึงเราจะวนดิฟลงไป เอาใครเด เป้าหมายเรา
ไม่รู้ตอนเนี้ย
ดูเป้าหมายไว้
นู่นน่ะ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 มีเจ้าของจุดอะ
โอเค โอเคงั้นก็ลุย
กูวิ่ง
มันมีอะไรเราดักยิงกูอยู่นะ
ไอ้อย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวรู้จุด
โอ้โหเหี้ยข้างหน้ามีคน
กาศยานไอ้สัตว์
ไอ้ซ้าย
โอเคจัดไป
อุ้ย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  ไอ้เลี้ยวขวา เอาเอาเอา
มันชน มันหายแล้วว่ะไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนจอดก่อนจอดก่อนมึงจอดรอก่อนอยู่วางระเบิดเองเร็ว
นี่อย่างเนี้ยรถจี๊ปรถจี๊ป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จอดแล้วจอดแล้ว
กูกูขอแอบก่อนแอบขอแอบก่อนแอบ
ๆรอรอ เฮ้ย เออแอบแอบ
แอบก่อน เฮ้ยรถถังมาโอ้โหรถถัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรถถังไอ้สัตว์โอ้ขี้ดีคนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงขี่เข้าไปเลยกูมีมีระเบิดแล้วขี่เข้าไปเลยขี่ไปชนมันเลย
เออเออ เออได้ได้
ตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
กูขี่ชนแล้วกูขี่ชนแล้วเนี่ย
ตายแล้วเหี้ย กดเลยกดระเบิดเร็วๆ ได้เรื่องอะ
มึงไม่กดวะ
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้
เอาใหม่คนนี้ตั้งหลักดีๆหน่อยดิวะไอ้เหี้ยเสียเชิงหลายทีนะ โอ้ยคิดเหี้ยอะไรไม่รู้แน่ทุเรศที่ไหน ไหนรถจิ๊บไหนวะ
มึงขับเดี๋ยวไปมึงไปขับโอ้
เออกูขับเองดีกว่ากูว่ากูเฟี้ยวกว่าว่ะ รอไหม
ไปไปไอ้เชี่ยนี่มันจะแย่งรถจิ๊บเราอ่ะไอ้สัตว์
พวกมึง ซ่อมซ่อม เฮ้ยกดกดระเบิดใส่พวกมัน
เอารถคว่ำเลย
โอ้กูตายเลย เอาไม่ปั๊มกูหน่อยวะเพื่อน ปั๊มกูไม่ได้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีช็อตมันมีช็อตหนึ่งที่แบบทำให้รถกระโดดได้ด้วยนะเว้ย
เออ
รู้ไหมกดยังไงวะ
เออผมทำเป็น
ทำไงอะ
นี่ผมจะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยแม่งยิงเราเว้ย
ทำไงให้รถกระโดดกระเด็นอะ
ต้องมีซีโฟหลายๆอัน ซีโฟหลายๆอันแล้วติดใต้ใต้ตูดใต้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 ท้องรถอะแล้วให้เพื่อน
รอรถจิ๊บก่อนเฮียแก๊งเรารอจิ๊บ
ให้เพื่อนใครก็ได้อะที่ไม่มีซีโฟอยู่ติดอยู่ตรงนั้นอะ คือต้องมีเพื่อนคนหนึ่งอะที่เป็นคนขับรถแล้วไม่มีซีโฟอะแล้วอยู่ในรถแล้วให้ทุกคนอะกดไอ้เนี่ยกดระเบิดอะรถก็จะลอย
โอ้เอารถลอยไหมทำรถลอยไหม
เอาไงอะรถถังลอยเหรอ
เออรถถังลอยทำเป็นไหม
ก็กดกดซีโฟไง
ทางลอยเป็น
ลองดูดิลองลองขับไปก่อนดิว่ามันจะลอยวะไปไปไปขับไปกันนะ
เอาเดี๋ยว
ไป
ไม่ลอยต้อง
พี่
ต้องวางตรงตูดต้องวางไหนนะปอน
ไม่ลอยว่ะไอ้เหี้ย
วางใต้ท้องรถ
ใต้ท้องรถใต้ท้องรถหลายๆอันอะ
เอารถเหรอ
แต่สามคนรวมกันอ่ะให้มันมีสักสิบห้ายี่สิบอันอ่ะ
ไปไปมาดิ เอาขับไปดิ
ไอไอขึ้นดิไอ ไอขึ้นไปขับดิ
เฮ้ยรถจิ๊บมาแล้ว
เฮ้ยมันกดมีคนขับมีคนขับ
เชื่ออุ้ย
ใช่เป็นหนึ่งคอ
ไอ้รถจิ๊บระเบิดซ่อมดิซ่อมดิ
เฮ้ย มึงมึงปลุก ไอ้เหี้ยอะไรวะใครมีสายซ่อมวะซ่อมดิ
กูไม่มีอ่ะ
โอ้ยงั้นระเบิดทิ้งก่อนอย่ามันเกิดใหม่ ลบลบลบ อุ้ยเอตายแล้ว
ไม่ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวมาใหม่แล้วนี่ไง
ถังไม่อยู่ตีน
ปะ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 
เอาแป๊บเลย
เขาสองคันเลย
ถูมึงขับนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถังอยู่ตีน
เพิ่ง
กูวางสิ
เขานะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูวางเยอะๆก่อนเดี๋ยวเพิ่ง เพิ่งเพิ่ง
แล้วนึงกูวางก่อน
เฮ้ยกูพีชีพมันนะพวกมึงวางเยอะเลย
เออวางเยอะแล้วเนี่ย
โอเค ไปลุยไอสัตว์รอบนี้กูต้อง
มา
ไม่ต้องพีชีพไม่ต้องพีชีพ
ทำไม่ได้ กูต้องทำไม่ได้กูพีชีพเอง บอกพวกมึงโดดลงพวกมึงโดดนะ
ไม่ต้องก็ได้
ไม่มันมึงไม่พีชีพเว้ยมึงมันไม่ระเบิดมึงระเบิดพวกมัน
เหรอเหรอ
เออ
เฮ้ยรถถังฝั่งซ้ายกูเจอเป้าหมายละ
บอกให้กดก็กดแล้วกัน
เออบอกคุณลงก็ลงนะเว้ย
เออ
เฮ้ยหายไปแล้วเหี้ย
ไม่ใช่ลงไปกูโดนยิงไงสัตว์
ใจเย็น บอกกดก็กดนะเว้ยอย่ากดมั่วนะ ฟังแผนด้วย รอบนี้ว่าสำเร็จว่ะเหี้ย
กูรู้สึกกูปวดหัว
เฮ้ยมีระเบิดมีโฟอยู่หน้าเฮ้ยมันมีเขาเข้ามากินเกตมันเกตเข้ามาเกตมัน เฮ้ยตายตายตาย
อะไรวะ โอ้
โอ้ เหี้ยไวเปอร์แม่งโคตรโหดเลยสัตว์นะวะ
ไม่มันมันยิงรถยิงโดนโดนไอ้นี่เราบอมเราเหี้ย
เนี่ยมันไม่เจริญงอกงามไงไม่รู้ว่าแผนเราอ่ะ
เออ